ปิดฉากแพทองธารฝังกลบปมขายชาติ ฉากทัศน์ของรัฐบาลแพทองธารชินวัตรถูกประเมินแล้วว่าสามารถลากต่อได้แบบวันต่อวันหลังความชอบธรรมหมดสิ้นจากคลิปเสียงกับสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชา ไม่เพียงคนไทยที่ทราบแม้แต่สมเด็จฮุนเซนยังรับรู้โดยโพสต์ว่าผมคาดว่าประเทศไทยจะมีนายกคนใหม่ภายในสามเดือนข้างหน้าและผมก็ทราบแล้วว่าเป็นใครแต่นายกอิงกลับไม่รู้สำนึกแถมท้าทายประชาชนโดยกล่าวอ้างว่าอย่างคลิปเสียงที่หลุดออกมาตัวดิฉันก็ไม่ได้อะไรและดิฉันก็ไม่ได้ทำผิดประเทศไทยเสียอะไรท่ามกลางไทม์ไลน์ทางการเมืองต้องเผชิญกับสารพัดปัญหาทางการเมืองในสภาวะภูมิต้านทานรัฐบาลต่ำเตี้ยเรี่ยดินโดยเฉพาะในวันที่หนึ่งกรกฎาคมต้องจับตาว่าศาลรัฐธรรมนูญจะรับวินิจฉัยหลังสามสิบหกสวยื่นให้ตรวจสอบคลิปเสียงดังกล่าวว่านายกมีการกระทำขัดรัฐธรรมนูญไม่ซื่อสัตย์สุจริตและฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมร้ายแรงพร้อมขอให้สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่จากปมคลิปเสียงหรือไม่เนื่องจากคณะสวมองว่าเป็นการกระทำที่เสื่อมเสียต่อศักดิ์ศรีตำแหน่งนายกบ่งบอกความเป็นคนทรยศขายชาติเพราะใช้อำนาจที่มิชอบโดยนำเอาผลประโยชน์ส่วนตัวมาปะปนกับผลประโยชน์ของรัฐและการกระทำดังกล่าวเป็นการฝ่าฝืนผลประโยชน์ของสาธารณะ รวมถึงการลบหลู่แม่ทัพภาคที่สองเป็นฝ่ายตรงข้ามแสดงว่านายกและฮุนเซนเป็นพวกเดียวกันและเป็นฝ่ายตรงข้ามกับแม่ทัพภาคสองมีค่าเท่ากับนายกเข้าข้างฝ่ายกัมพูชารวมถึงกรณีนายกขอให้ฮุนเซนช่วยเหลือจัดฉากและสร้างภาพว่าทำความตกลงกับนายกในเรื่องเปิดปิดด่านเพื่อประโยชน์ทางการเมืองของตัวเอง นายจรัญ ภักดีธนากุลอดีตตุลาการศาลรัฐธรรมนูญกล่าวถึงทิศทางคดีของศาลรัฐธรรมนูญในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้ว่า กรณีนี้เห็นว่าค่อนไปทำนองเดียวกันกับอดีตนายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่เคยถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เพราะเหตุว่ามันกระทบประเด็นเรื่องความขัดแย้งระหว่างสองประเทศเกี่ยวกับเรื่องพื้นที่อ้างสิทธิ์ขัดแย้งกันอยู่จนกระทั่งมีการปะทะกันทางทหารเล็กๆแต่มันพร้อมที่จะลุกลามบานปลายได้แล้วถ้าไม่มีมาตรการชั่วคราวก็ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงต่อความแตกแยกของความสามัคคีในประเทศเราเองเพราะอาจจะมีถึงข้อมูลที่เห็นว่ามีเหตุอันควรสงสัยแล้วว่าฝ่ายทหารกับฝ่ายรัฐบาลขัดแย้งกันหรือไม่เป็นคนละพวกคนละฝั่งกันหรือไม่ฉะนั้นค่อนข้างเอียงไปในทางที่มีเหตุอันควรสงสัยว่าจะมีกรณีตามที่สวร้องขอเข้ามาอดีตตุลาการศาลรัฐธรรมนูญกล่าวอย่างไรก็ตามหากศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องและสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่จะเป็นสัญญาณทางการเมืองและกำหนดอนาคตของรัฐบาลเพื่อไทยไปในทางลบ รวมถึงยังส่งผลไปถึงคำร้องต่อองค์กรอิสระต่างๆอย่างเช่นสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ได้ตั้งแท่นรองรับเรื่องนี้ไปแล้วโดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะกรรมการปปช.มีมติเอกฉันท์รับเรื่องคลิปเสียงเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบเบื้องต้นหลังพบอาจเข้าข่ายการฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงโดยเฉพาะเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ปปช.กำหนดให้ดำเนินการตรวจสอบโดยเร็วโดยให้ถอดเทปเสียงพร้อมแปลภาษากัมพูชาอย่างถูกต้องสอบพยานที่เกี่ยวข้องและศึกษาข้อกฎหมายโดยเทียบเคียงกับกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญเคยวินิจฉัยว่านายเศรษฐาทวีสินอดีตนายกรัฐมนตรีขาดคุณสมบัติจากการแต่งตั้งนายพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีและในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้ต้องจับตาว่ากลุ่มพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตยนำโดยนายจตุพรพรหมพันธ์นายปานเทพวงศ์พัวพันธ์นายนิติธรล้ำเหลือนายพิชิตชัยมงคลนายยศเซอร์ยีมะนายแก้วสรรอติโพธินายใจเพชรกล้าจนนัดชุมนุมที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแสดงพลังขับไล่รัฐบาลขายชาติว่าจะจุดติดหรือไม่โดยประเมินว่าจะมีมวลชนมามากน้อยเพียงใดจะมีการชุมนุมขยายผลขยายตัวอย่างกว้างขวางและยืดเยื้อได้หรือไม่หากเป็นเช่นนั้นจะส่งผลไปถึงเสถียรภาพของรัฐบาลอย่างแน่นอนทางด้านสภาเองที่จะเปิดสมัยประชุมในวันที่สามกรกฎาคมพรรคภูมิใจไทยในฐานะฝ่ายค้านเปิดฉากเป็นโต้โผหารือกับพรรคร่วมฝ่ายค้านเพื่อยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดต่อนายกและครม.หลังเรื่องนี้เป็นอีกประเด็นใหญ่ที่พรรคสีน้ำเงินถอนตัวจากรัฐบาลโดยต้องรวบรวมเสียงให้ได้เก้าสิบเก้าคนขึ้นไปในส่วนของพรรคภูมิใจไทยหกสิบเก้าเสียงและพรรคพลังประชารัฐสิบเก้าเสียงคงไม่มีปัญหาเพราะมีจุดยืนคล้ายกันในเรื่องการปกป้องอธิปไตยส่วนเสียงพรรคประชาชนจำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบสองเสียงขอเพียงสิบเอ็ดเสียงเพื่อได้มาตามเกณฑ์ซักฟอกก็ต้องวัดใจว่าพลังส้มจะยอมหรือไม่และหากไม่ร่วมยื่นซักฟอกจะถูกสังคมมองว่าช่วยอุ้มซากนายกหรือรอดีลร่วมกับระบบทักษิณในการเลือกตั้งครั้งหน้าหากยื่นญัตติซักฟอกได้สำเร็จผลที่ตามมาจะปิดช่องยุบสภานอกจากนายกจะถูกขึงพืชกลางสภาในข้อครหาขายชาติพรรคร่วมยังถูกครหาสมรู้ร่วมคิดและเมื่อถึงเวลาลงมติต้องบริหารจัดการคุมเสียงให้ดีไม่ให้แตกแถวเนื่องด้วยจำนวนเสียงรัฐบาลปริ่มน้ำสองร้อยหกสิบเอ็ดเสียงจากสี่ร้อยเก้าสิบห้าเสียงโดยไม่ให้ต่ำกว่าเสียงกึ่งหนึ่งคือสองร้อยสี่สิบแปดเสียงมิฉะนั้นอาจเป็นนายกคนแรกในประวัติศาสตร์การเมืองที่ถูกลงมติไม่ไว้วางใจและตายคาสภาไม่นับปัจจัยแทรกซ้อนเช่นใครไม่พอใจจากปัญหาแบ่งชามข้าวไม่ลงตัวหรือไม่มีงูเห่าพรรคแดงหรือไม่หลังตอบคำถามชาวบ้านเรื่องปมขายชาติไม่ได้รวมถึงจะมีสสฝ่ายพรรคร่วมรัฐบาลจะใช้โอกาสนี้พลิกข้างหันมาเป็นวีรบุรุษประชาธิปไตยหรือไม่โดยเฉพาะสสพรรครวมไทยสร้างชาติอาทิวิทยาแก้วภราดัยจุติไกรฤกษ์และสามสสชุมพรที่เคยร่วมชุมนุมกับชาวบ้านนับหมื่นไล่นายกให้ลาออกรวมถึงสี่สสพรรคประชาธิปัตย์นำโดยชวนหลีกภัยจะแหกมติไม่ยอมพายเรือให้นายกตระกูลชินนั่งหรือไม่ โดยสถานการณ์ที่กำลังรุกไล่แพทองธารชินวัตรเหล่านี้เชื่อว่าหากนายใหญ่ประเมินแล้วลากต่อไม่ไหวคงไม่รอให้ถูกเชือดตายคาเก้าอี้หรือลาออกแต่จะชิงยุบสภาถืออำนาจรักษาการขอไปเสี่ยงตายเอาดาบหน้า